มื้อนี้มาหยัง
กินตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งอยู่
อยู่ไส
อันทง
อยู่ทุ่งนา
ทงเข้าเจ้า <laughs> เออเด้อพูดอ่ะ โอ้มีสระพร้อมพูดอ่ะ อืมปูสาดอะบัดนี้
กินอยู่บ้านมันบ่แซ่บพี่น้อง
เออ
กินอยู่บ้านมันได้บรรยากาศแบบเก่าๆโพด มันต้องมีเปลี่ยนแปลง
ไม่ยังละอันนี้ ต้องได้บ่ดิต้องได้บ้าน
กิน ทงไฮ่ทงนาอืมบักฮุง ซื้อแต่บักฮุงมา ขนมเกี๊ยบกุ้งก็มี อืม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 เป็นตาแซ่บอะ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเอานั่งลงพัตเตอร์ ซั่ว ร้านประจำร้านเก่านี่แหละแซ่บอืม แซ่บอีหลีร้านนี้ อืม โอ้ยนัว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 พี่น้อง ใกล้ๆใกล้ๆ กิน ส้มบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบาดัง อืมผัดปุ่นเพิ่นน่ะปุ่นน่ะปาดว่ามันปาดยาวคาแขน อืม อืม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  ได้บรรยากาศฮะ อืม อืมอืม แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินอยู่บ้านมันมาแซ่บอืม กินอยู่นาได้ยินเสียงนกเสียงปูเสียงหอยเงียบเงียบแซ่บ
เสียงปูเสียงหอยมันจะเงียบได้จังไหน
อืม ไหนเพิ่งกิน อืม
คอยว่าคอยตั้งกล้องดีกว่า
อืมอืมเอา มากองกินกัน
ปาดบางอย่างรุ่นสีกินไปแต่แซบแต่แซบ อดใจบ่ไหวถือกล้องนะรุ่นสี โอ้ยาวขาแขนขึ้นไป
<laughs> นี่ดูดแห้งได้เหรอเจ้า อ
อืื
ม
ม อืม โอ้ยแสบแห้ง
อืม
ปาด ดับดับ อืม
อืม ฟินเลยแม่นบ่
อืมเป็น กรอบ อืม อืม จะค้ำอีกจะค้ำ
อื
อ
มเสียงสูตรไหมเออน้องเลย
ืม ไปเลยตัวน้อยเนี่ย
อืม
ตัวน้อยจะทำอะไร รอก่อนนะลูกนะ
พ่อกับแม่กำลังฟินลูกเอ้ย
อืม <laughs> เพิ่งขาดจังหวะนะ
อืม
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง
นี่
อืมเหลือแต่บักเล่นไว้ข้อย